สวัสดีค่ะ พบกับวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องปัญหามลพิษค่ะ ตัวชี้วัดของเรื่องนี้นะคะ อธิบายสาเหตุที่ทำให้เกิดมลพิษโดยมนุษย์ มีส่วนร่วมในการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชน เราไปเรียนกันเลยค่ะ สาระการเรียนรู้นะคะ ประกอบไปด้วย ปัญหามลพิษจากการกระทำของมนุษย์ การจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชน ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของมลพิษกันก่อนนะคะนักเรียน คำว่ามลพิษเนี่ยหมายถึงพิษที่เกิดจากความสกปรกของสิ่งแวดล้อมค่ะ ประเภทของมลพิษของสิ่งแวดล้อมนั้นมีอะไรบ้างที่เราจะศึกษากัน ก็จะมีมลพิษทางดิน มลพิษทางอากาศ มลพิษทางน้ำ มลพิษทางเสียง มลพิษทางขยะค่ะมารู้จักมลพิษทางดินกันค่ะนักเรียน คำว่ามลพิษทางดินนะคะ เป็นสภาพของดินค่ะที่มีสารพิษเจือปนหรือตกค้าง สาเหตุจากอะไรล่ะคะ ก็จากมนุษย์นี่แหละค่ะ จากการที่มนุษย์นั้นใช้สารฆ่าแมลงนะคะ กำจัดศัตรูพืช หรือสารปราบวัชพืชก็คือฆ่าหญ้านะคะ ถ้าใช้ในปริมาณที่มากเนี่ย สารเคมีอันตรายก็จะตกค้างอยู่ในดินและพืชก็จะดูดซึมมาใช้ และเมื่อเรานำพืชที่มีสารพิษตกค้างมารับประทาน ก็จะก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายของมนุษย์ค่ะ มารู้จักมลพิษทางอากาศกันค่ะ มลพิษทางอากาศนะคะ เป็นสภาพอากาศที่มีแก๊สพิษ ฝุ่นละออง ควันในปริมาณมากจนเป็นพิษค่ะ หรือเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจของมนุษย์ เกิดมาจากสาเหตุอะไรบ้าง เช่น ควันจากโรงงาน จากการเผาไหม้ ควันจากรถ ฝุ่นละอองจากการก่อสร้าง เหล่านี้ถือเป็นมลพิษทางอากาศค่ะนักเรียน เรามารู้จักมลพิษทางน้ำกันค่ะ คำว่ามลพิษทางน้ำนะคะ เป็นสภาพที่น้ำมีสิ่งปนเปื้อนและสกปรกจนเป็นอันตรายต่อมนุษย์ สาเหตุมาจากไหน มาจากการทิ้งหรือการปล่อยสิ่งปฏิกูลลงสู่แหล่งน้ำค่ะ สิ่งปฏิกูลก็คือสิ่งสกปรกเน่าเหม็นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นจากโรงงานอุตสาหกรรม จากครัวเรือนนะคะ ก็เกิดจากมนุษย์นี่แหละค่ะ เป็นคนทำนะคะ มารู้จักมลพิษทางเสียงกันค่ะ มลพิษทางเสียงนะคะ ก็คือเป็นสภาพที่มีเสียงดังมาก แล้วก็มีระยะเวลายาวนาน จนสร้างความรำคาญ รบกวนสมาธิ และเป็นอันตรายต่อระบบการได้ยินของมนุษย์ ก็มีหลายสาเหตุค่ะ เช่น การก่อสร้างนะคะ ที่มีการเจาะ การขุด การตอกนะคะ เช่นตอกเสาเข็ม เจาะปูน เหล่านี้เป็นต้นนะคะ ดัง แล้วก็ประเภทเครื่องจักรค่ะ เครื่องจักรกลที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม หรือจะเป็นโรงกลึง เครื่องมือตัดเหล็กเหล่านี้ ก็จะเสียงดังนะคะ เครื่องบินนะคะ เสียงเครื่องบิน เสียงดนตรี เสียงคาราโอเกะที่ดังเกินไป เหล่านี้ถือว่ามีสาเหตุทำให้เป็นมลพิษทางเสียงได้ค่ะ มลพิษทางขยะค่ะนักเรียน มลพิษทางขยะนั้นเกิดจากปริมาณขยะที่เพิ่มมากขึ้น และการกำจัดขยะที่ไม่ได้มาตรฐานของมนุษย์ เช่น การเผาทำลาย การฝังกลบลงในดินค่ะ สาเหตุของการเกิดมลพิษ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่า สาเหตุของการเกิดมลพิษนั้นมาจากไหนบ้าง ใช่ค่ะนักเรียน สาเหตุมาจากมนุษย์นี่แหละค่ะ เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดมลพิษ เพราะมนุษย์นั้นขาดความรู้ความเข้าใจ การกระทำของมนุษย์นะคะที่ทำให้เกิดมลพิษ เช่น การทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง เครื่องยนต์จากยานพาหนะหรือจากโรงงานอุตสาหกรรม ปล่อยแก๊สพิษออกมา การใช้ยาฆ่าแมลง ทำให้เกิดการปนเปื้อนของสารพิษในดินและในน้ำค่ะผลกระทบของมลพิษค่ะนักเรียน ปัญหามลพิษนั้นก่อให้เกิดผลกระทบต่อมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยค่ะ 1นะคะ ผลกระทบต่อมนุษย์ทำให้เกิดความเจ็บป่วย หรือเดือดร้อนรำคาญ เจ็บป่วยอย่างไร บางทีเราสูดเอาควันพิษเข้าไปนะคะ อาจจะทำให้เราเนี่ยป่วยนะคะ ในเรื่องของระบบทางเดินหายใจใช่ไหมคะ เดือดร้อนอีกค่ะ บางทีควันพิษต่างๆ หรือไฟไหม้อะไรต่างๆ ทำให้เราเดือดร้อนอีก รำคาญอีกค่ะ บางทีเสียงดังนะคะ เป็นมลพิษทางเสียงเนี้ย เราก็รำคาญอีกค่ะ ใช่ไหมคะ สิ่งเหล่านี้ก็ส่งผลกระทบต่อมนุษย์ 2นะคะ กระทบต่อพืชทำให้พืชเป็นโรคหรือตายได้ ผลกระทบต่อสัตว์อาจทำให้สัตว์เป็นโรคหรือตายได้ และเมื่อพืชและสัตว์ตายเนี่ย มนุษย์จะเอาพืชและสัตว์ที่ไหนรับประทานนะคะ เพราะว่ามนุษย์ก็ต้องพึ่งพืชพึ่งสัตว์ใช่ไหมคะ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นปัญหานะคะนักเรียนการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนค่ะนักเรียน การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในชุมชนส่งผลกระทบต่อคนในชุมชนมากเลยนะคะ ดังนั้นค่ะจึงเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะช่วยกันดูแลรักษาและจัดการสิ่งแวดล้อมให้อยู่ในสภาพดีค่ะ โดยนะคะมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ค่ะ ข้อที่1นะคะ ปลูกจิตสำนึกที่ดีให้คนในชุมชน ตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสิ่งแวดล้อมและผลกระทบที่จะเกิดจากการไม่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ 2 ค่ะ ส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่นการเข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าในชุมชน การใช้น้ำและไฟอย่างประหยัดค่ะ 3 ค่ะ ลดการใช้บรรจุภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดขยะตกค้างในสิ่งแวดล้อม และยากต่อการทำลาย เช่น ลดการใช้ถุงพลาสติก หลอดพลาสติก คัดแยกขยะก่อนทิ้ง กำจัดขยะอย่างถูกวิธี สิ่งเหล่านี้เป็นการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ ให้นักเรียนนำไปปฏิบัตินะคะ ชุมชนของนักเรียนจะได้น่าอยู่นะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูขอจบก่อน ขอลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ